สบายดีจ้าสวัสดีครับโอเคทุกคนมื้อนี้บ่าวสติกะจะพาทุกคนมาย่างชมภาพบรรยากาศอยู่ที่บริเวณ เอ่อเพิ่นจะได้ล่ะ สุสานสัมพันธมิตรดอนลักนะทุกคน นี่เลย นะนี่ก็เป็นสุสานของทหาร นะ ฝรั่ง ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนาะพี่น้อง นะก็จะมีทั้งหมดอยู่ เอ่อหกพันกว่าหลุมนะ หกพันเก้าร้อย เกือบเกือบเจ็ดพันหลุมนะทุกคน โอ้เรียกว่าชาวบ้านที่นี่เพิ่นเอิ้นว่าป่าช้าอังกฤษเนาะ เอ่อขอแสดงความเสียใจกับเพิ่นเนาะ เห็นแล้วก็หดหู่ใจเศร้าสลดใจนะ ความเป็นมาของสุสานสัมพันธมิตรแห่งนี้ก็คือ เอ่อนี่เป็นสถานที่ที่แบบใช้เป็นสุสานสำหรับเฉลยศึก ฝ่ายสัมพันธมิตรนะทุกคนที่เอ่อมีการเสียชีวิต ลงในระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะนะช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพู้นแหละ เอ่อโดยที่แบบป่าช้าอังกฤษนี่เป็นสุสานที่ มีการสร้างขึ้นในปีสองสี่แปดแปดนะทุกคน นะ หลังจากที่สงครามโลก ครั้งที่สองได้แบบ มีการแบบยุติลง แบบบ่ได้ต่อสู้กันอีก นี่ก็เป็นแบบ สุสานที่แบบมีพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ดไร่เลยนะทุกคนที่แนมเห็นนี่นะ เบิ่งโอเคกะเบิ่งแบบ เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ก็ตามอ่าป้ายแผ่นทองก็จะมีการแบบ ปักชื่อของผู้เสียชีวิตเอาไว้อยู่เนาะ อืม อยู่ในสิบเจ็ดไร่เนี่ยก็ได้มีการแบบว่าบรรจุศพทหารเฉลยศึกเอาไว้มากถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุมนะทุกคนในบริเวณที่ทุกคนเห็นนี่คือ หกพัน กว่าหลุมนะเกือบๆ เจ็ดพัน หลุมนะ ถึงแม้ถึงแม้ว่าชาวบ้านเนี่ยเรียกสถานที่แห่งนี้กันอย่างติดปากว่าแบบเขาเอิ้นว่าป่าช้าป่าช้าอังกฤษอังกฤษนะ แต่ว่าสุสานเอ่อที่ว่าสัมพันธมิตรดอนหลังนี่บ่ได้มีเพียงแต่แบบเฉพาะศพของชาวอังกฤษเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีแบบว่าศพของเฉลยศึกประเทศอื่นๆอาทิเช่นแบบประเทศบ่สิเป็นประเทศนิวซีแลนด์บ่จังซี่นะเนเธอร์แลนด์ออสเตรเลีย รวมๆอยู่รวมกันเนี่ยเนาะ อ๋อ เป็นพื้นที่กว้างขวางขนาดเลย นี่ก็ติดกับถนนอ่าเลขที่สามสองสามนะทุกคนของกาญจนบุรี สุสานสัมพันธมิตรดอนรักกาญจนบุรี มีศพมากถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ศพนะทุกคนที่ฝังอยู่บริเวณนี้ นะ นี่ก็จะเป็นอ่า ป้ายเพิ่นบอกเนาะสุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรักเป็นสุสานเฉลยศึกแห่งพันธมิตรที่เสียชีวิตในในระหว่างการ สร้างทางรถไฟสายมรณะไปพม่าในสงครามโลกครั้งที่สองมีเนื้อที่กว้าง ขวางตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมจารึกไว้อาลัยด้วยบรรจุศพเฉลยศึกจำนวน หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก็ เป็นอีกหนึ่งที่ น่าสลดใจเนาะทุกคน นะคือสงครามบ่มีอิหยังที่เฮ็ดให้มันดีขึ้นเนาะสงครามมีแต่ มีแต่การสูญสูญเสียนะมีแต่ความสูญเสียสงครามบ่ได้เฮ็ดให้มันดีขึ้นเลย มีแต่ความสูญเสียทั้งนั้นเนาะ จริงๆอ่าเพิ่นสามารถให้ย่างเข้าไปในนี้แล้วก็สามารถย่าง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 ไปพุ่นได้เลยเนาะแต่บ่สติบ่อยากจะเข้าไปอ่าล่วงเกินบ่อยากเข้าไปละเมิดบ่อยากเข้าไปรบกวนเพิ่นเนาะเพิ่นก็พักผ่อนอย่างสงบแล้ว โอ้ยทุกคนจริงๆมันมี อ่าหลายสถานที่นะทุกคน โอ้ จะมีสุสานทหารญี่ปุ่นด้วยนะที่เห็นที่เห็นในในแมปนะทุกคน อันนี้ก็คือกฎระเบียบการเข้าเยี่ยมชมเนาะ อ่าเข้าเยี่ยมชมด้วยความ อ่าอาการสงบนะห้ามเดินข้ามหลุมศพห้ามส่งเสียงดังห้ามวิ่ง นะ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามารับประทานห้ามจัดกิจกรรมทุกประเภทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทางเข้า นะทุกคน โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น รูปภาพเนาะ ใน อดีต ที่ทหารท่านเสียชีวิตไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในนี้นะทุกคนถ้าอยากจะรู้เรื่องราวอะไร ต่างๆเนาะอยู่ในนี้ก็สามารถที่จะสแกน นะ อันนี้ ก็จะเป็นป้ายนะ โอ้โหทุกคนอันนี้ยิ่ง ใจฟูนะ เอ่อแผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้ง แห่งสุสานนี้เป็นสมบัติของประชาชนไทยได้อุทิศให้เป็นสถานที่พักตลอดกาลสำหรับทหารเรือทหารบกและทหารอากาศผู้ซึ่งได้รับเกียรติณที่นี้นะทุกคน ตรงนี้สามารถเข้าเยี่ยมชมฟรีนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปดีกว่าเนาะจะไม่เดิน ผ่าไปตรงนี้นะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะ มานำเสนอแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักสถานที่แห่งนี้เนาะนี่ก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะถ้าใครจะ เอ่อวิ่งไป สะพานแม่น้ำแควนะทุกคนก็ต้องผ่านสุสานแห่งนี้นะ โอ้โห สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มันกว้างจริงๆนะทุกคนตั้งสิบเจ็ดไร่นะ หกพัน กว่าศพ เกือบ เจ็ดพัน ศพนะ ตีเลขกลมๆก็ เจ็ดพัน ศพ นะทุกคนก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ก็ เอ่อสงครามโลกหรือว่าการทำสงคราม หรือการทำร้ายกันเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีต่อกันเลยนะมีแต่ผลเสียทั้งนั้นเลยมีแต่การสูญเสียที่เอ่อมันจะเกิดขึ้นนะนะ ทุกคน อยู่มุมนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดู
วิ่งในหมอผมตายนอนอยู่
โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ก็ผมจะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย